สวัสดีเพื่อนๆชาว FC Mobile ทุกท่านนะครับ ก็คลิปนี้เสียงจะขึ้นจมูกหน่อยนะ เพิ่งจะหายป่วยนะครับ ก็นี่จะเป็นคอนเทนต์ใหม่ของเรานะครับ ก็คือการจัด tier list ซึ่งผมคิดว่าผมจะทำทุกกิจกรรมต่อจากนี้เลยนะครับ แต่ว่า tier list ของผมเนี่ย ผมจะเอามาแต่นักเตะระดับตำนานนะ ทั้งไอคอนหรือว่านักเตะฮีโร่ เพราะว่า ผมรู้สึกว่าไอคอนกับฮีโร่เนี่ยมันจะเป็นไฮไลท์ของในทุกๆกิจกรรมอยู่แล้วนะ นักเตะตำนานอะ นักเตะธรรมดาก็เลยไม่ได้เอามานะครับ อย่างควีชาหรือว่าอะไรพวกนี้ก็รู้อยู่แล้วว่ามันเก่งนะ ไม่ต้องมาบอกอะไรกันนะครับ ส่วนวันนี้ผมจะมาจัดเริ่มที่กิจกรรม Footyverse ก่อนเลยนะครับ ตัวแรก เป็นนักเตะในโหมด Shape Shifter ซึ่ง เอานักเตะมาเล่นในตำแหน่งที่มันไม่ถนัดไม่ได้เก่งอยู่แล้วนะครับ ก็ ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ ฮอเก้คัมโปสครับคนแรก ไม่เก่งผมเปิดได้แล้วเล่นแล้ว ซึ่ง ไม่ไหววะเพื่อนจริงนะ ทั้ง Head to Head ทั้ง Manager เลย ใจกล้าจัดเลยเอาไปเล่น Manager เนี่ย คือมันใช้ไม่ได้นะครับ เอา C ไปคนแรก ต่อมาครับทีม Harvard ไม่ได้เปิดได้ แต่ว่ารู้สึกว่า ชุด skill มันไม่เหมาะกับการเล่นกองกลางอยู่แล้วนะครับ ซึ่งกองกลางเก่งๆก็มีเยอะ บางทีตัว <coughs> ร้อยต้นๆเนี่ยอาจจะเก่งกว่า ทีมฮาวเวิร์ดเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เล่นกองกลางอยู่แล้วเนี่ยก็ตำแหน่งรองเป็น CDM นะครับ คุ้นๆอยู่แต่ว่าไม่ดีครับเอา C ไปอีกตัวหนึ่ง ต่อมาครับเฮนริกลาสันซึ่งเคยจับไปตั้งแต่แล็กนาล็อกและคลิปรีวิวก็มีไม่ต่างกัน ผมเปิดได้2ร่างเลย หมายถึงว่าแบบ2รูปอะไม่รู้มึงจะเปลี่ยนรูปมาทำไมนะ ก็ไม่เก่งครับเฮนริกลาสันเอา C ไปใช้ไม่ได้ ต่อมาแฟรงค์แลมพาร์ดตัว pass หรือว่าใครเปิดได้มันก็ยังมีให้เปิดได้อยู่นะ111ก็แฟรงค์แลมพาร์ดนี้ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะ ผมให้ B เพราะว่า เมเนก็พอเล่นได้พอจะถูไถได้นะครับ แล้วก็อาจจะมีลูกยิงไกลบ้างบางครั้ง ไม่ได้เก่งเท่าพวกยาย่าหรือว่าไอ้กูลิซีดานนะทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะแลมพาร์ดมันก็จะแบบช้าหน่อย ก็ประมาณนี้แล้วกันเผลอๆเบคแฮมเบคแฮมน่าจะดีกว่าด้วยซ้ำแต่ว่าก็เล่นได้ไม่น่าเกลียดนะครับ ใครมีแลมพาร์ดใครเติมพาร์ทหรือใครเปิดได้ แล้วชอบ เอาไป B ต่อมาครับฮีโร่อย่างดิมิท่าเบอร์ปาตอฟส่วนตัวผมนะผมรู้สึกว่า ไม่ค่อยเก่งอ่ะ ผม ให้แม่งแบบประมาณแบบเฮนริกลาสันเลยนะสำหรับผมโอเคอาจจะเก่งกว่านิดนึงอาจจะคล่องกว่าหรือว่าอะไรกว่านะครับ แล้วก็ มันไม่ได้แบบทื่อๆเหมือนลาสันนะแต่ผมคิดว่าผมให้ C แล้วกันเบอร์ปาตอฟผมว่าเล่นไม่ค่อยได้นะครับ ต่อมามาริโอมันซูคิดเอาจริงๆผมชอบมากนะมาซูคินเนี่ยแต่ว่า ไม่รู้ต้องถามเพื่อนๆว่ามีใครเล่นเปิดโหม่งไหมเพราะว่าตัวเนี้ยเปิดโหม่งดีอยู่นะแต่ว่าเปิดโหม่งเดี๋ยวนี้มันก็ไม่ได้มีประสิทธิภาพขนาดนั้นแล้วก็หลายๆตัวมันก็เปิดโหม่งได้เหมือนกันซึ่งมันซูคิดถึงผมจะชอบแต่ผมให้ C นะครับ ผ่านไปก่อนเลยมันซูคิดนะ ต่อมาแชร์วินโยเฮ้ย อันเนี้ยคือแบบ <coughs> ไม่รู้จะมีเพื่อนๆอคติหรือเปล่าแต่ว่าผมชอบนะ ผมเปิดได้นะถ้าเกิดใครดูในคลิป short ของผม เปิดได้แชร์วินโยมาแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยแม่งดีอ่ะแล้วก็ตำแหน่งรองมันก็เป็นแบบกองหน้าด้วยนะวิ่งโคตรเร็ว skill ไม่มีนะครับแต่ว่า skill ติดตัวก็จะเป็นแบบ double touch อ่ะ lane change อ่ะ โอเคนะผมเล่นได้นะเพราะว่าผมไม่ได้เอามันตัดเข้าซ้ายแล้วยิงแล้วเพราะว่าตัวนี้มันซ้าย3นะครับขวา5นะ ก็ส่วนตัวผมนะผมให้ B เพราะว่าเนี้ยจับจริงแล้วก็เล่นหลายเกมอยู่เหมือนกันผมให้ B นะครับแชร์วินโยเผื่อใครมีนะ ต่อมาอีกตัวนึงอาร์เซนอลของผมผมก็แลกมาเหมือนกันแต่ต้องบอกตามตรงคานูในชีวิตจริงกับในเกมเนี้ยมันโคตรจะคนละเรื่อง ในชีวิตจริงแม่งแบบโคตรคล่องอ่ะแต่ว่าพอ มาในเกมแม่ง มีอยู่3ดาวเงี้ย ไม่เก่งนะครับคานูในเกมผมแลกมาเพราะว่ามันเป็นเสื้ออาร์เซนอลเฉยๆนะ เอาไป C โอ้โหต่อมาครับ ปีเตอร์เขา กองหน้าตัวสูงที่เอามาเปลี่ยนตำแหน่ง Shapeshifter เป็นกองหลัง ใช้ไม่ได้ ผมมาเปิดได้ใน rank รางวัล rank ผมได้มา 900M ผมก็ขายเลยนะผมไม่ได้ใช้นะ คือนักเตะพวกนักเตะใน Shapeshifter ที่มันเอามาบิดตำแหน่งอ่ะใช้ไม่ได้หมดเลยนะครับเอาไป C ครับ ต่อมา โคเลอร์จากกองหน้าตัวมงมาเป็นประตู ส่วนตัวผมนะผมว่ามันก็ยังใช้ไม่ได้ต่อให้มันสูงขนาดไหนก็ตามนะครับเหมือนกับเคสของอิบบาที่เราเคยเห็นกันที่มันเคยแจกแล้วล่ะผมเอามาเล่นรีวิวอ่ะใช้ไม่ได้นะครับไม่ได้เรื่องเอาไป C เหมือนกัน ต่อมาครับเจนาโรกาตูโซคนนี้ไม่รู้มีใครเคยเล่นเปล่าเป็นกองหลังเอ้ยไม่ใช่เป็นกองหลังเป็นกองกลางตัวรับแล้วก็แย่งบอลเก่ง stamina เยอะถึงจะตัวไม่สูงผมให้ B นะกาตูโซ manager อาจจะยังไม่เก่งเท่าไหร่แต่ว่า Head to Head เก่งเลยครับ จัดไปกาตูโซเอาไป B ต่อมาเฮอร์นันเคสโป111คือของฟรี111ที่มันแจกอะใครเปิดได้เคสโปผมบอกเลยว่าใช้ได้เว้ยเร็ว คล่องและยิงแรงด้วย ลูกโหม่งก็อาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆนะไม่รู้เพื่อนผมอาจจะอิงลูกโหม่งเยอะหน่อยเพราะว่าผมเป็นคนเล่นเปิดโหม่งนะครับแต่ว่าเผื่อเพื่อนๆไม่ได้เล่นผมก็บอกว่าถ้าเกิดไม่ได้เล่นเปิดโหม่งมันก็ใช้ได้เหมือนกันเคสโป manager อาจจะมีบางเกมที่เก่งขึ้นมาหน่อยซึ่ง มันไม่สม่ำเสมอเท่าพวกกุลิตบาเทนอะไรพวกนี้นะแต่ว่า head to head ถ้าเกิดคุณบังคับดีๆโยนแล้วก็ให้เขาวิ่งอ่ะหลุดนะครับเฮอร์นันเคสโป เอาไปเลย B ต่อมาครับ แกรี่ลีนิเกอร์อันนี้อยู่ในเคสพอๆกับ เคสโปแต่ผมว่ามันแบบ เคสโปมันเก่งกว่านะ ลีนิเกอร์ถ้าใครอยากใช้ก็คงจะใช้ได้แหละมั้งแต่ส่วนตัวผมนะ ลีนิเกอร์ผมให้ C แล้วกัน ต่อให้มันแบบเป็นตัวมี skill ลุ้งเป็นตัวแบบ112อะแต่ผมรู้สึกว่ามันใช้งานได้ไม่ดีขนาดนั้นนะครับเคสโป111ยังดีกว่านะส่วนตัวผมนะ ต่อมาลาวดูฟ อันนี้พลังดีนะเพื่อน112ลาวดูฟไม่รู้มีใครแลกมาเล่นไหมแต่ผมไม่ได้แลกมาเล่นนะครับแต่ว่าเคยเล่นในไอ้ภาคตอนที่มันเป็นการ์ดสีม่วงอะกิจกรรมเดียวกัน ผมรู้สึกว่าลาวดูฟมันก็อาจจะไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะแต่ผมอะเห็นแล้วเวลาผมเล่นแบ็คผมก็จะไปดูพลังการเปิดนะลาวดูฟก็โอเคนะถ้าเกิดเป็นแบ็คบุกอะแต่ถ้าเกมรับก็มันก็ไม่ได้เรื่องแต่ว่าถ้าเป็นเกมบุกก็โอเคเพราะฉะนั้นตัวนี้ ผมให้ C แล้ว ผมให้ B ดีกว่า manager ไม่เก่ง head to head ก็แล้วแต่ฝีมือแล้วกันนะครับ ตามยถากรรม something like that จัดไป ต่อมาครับโรบินฟานเพอร์ซี่ ฟานเพอร์ซี่เนี่ยผม ไม่ได้ต่างจากไอตัวตอนAqua vs Inferno นะที่เป็นการ์ดสีแดงอะไม่ได้ต่างกันเลยนะครับแค่เร็ว เพิ่มมาให้มันทันกับ meta กองหลังที่มันเร็วขึ้นเฉยๆนะครับไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเป็น skill ลุงก็ฟานเพอร์ซี่ผมให้ A แล้วกันตอนAqua vs Inferno ผมก็รู้สึกว่ามันต้องอยู่คลาส rank A อยู่แล้วแล้วก็รอบนี้ผมก็ให้ tier list A เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเร็วขึ้นตาม meta ทันแล้วนะครับ จากก่อนหน้านี้กว่าฟานเพอร์ซี่จะมาตัวล่าสุดแม่ง108แล้วคนแม่งเป็น111กันแล้วอ่ะเพื่อนๆ111 113กันแล้วอ่ะแต่ว่าฟานเพอร์ซี่ยังไม่มานะครับซึ่งตอนนี้มาแล้วทัน meta แล้วเอา A ไป ต่อมาเชสฟาเบกาสผมไม่ได้เล่นตอนที่มันเอาเข้ามาตอนแล็กนาล็อกนะครับก็ตอนนั้นวัตถุดิบมันโหดมากซึ่งได้มาจับครั้งแรกตอนนี้แล้วก็ถูกใจมากทั้งการวิ่งทำทางการส่งบอลการเปิดบอลอันนี้คือถูกใจมากถึงแม้ว่า stamina จะแค่4ดาวสำหรับผมแต่ว่า Manager Mode มันยังเงียบไปหน่อยนะผมคาดหวังไว้สูงกว่านี้ Manager Mode มันก็มียิงบ้างแต่แบบ ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับกาซอล่า108ยังยิง เยอะกว่าเลยอ่ะเพื่อนๆก็ฟาเบกาสผมให้ B แล้วกัน Manager ไม่ค่อยเก่งนะครับ ต่อมาสตีฟแม็กมานามานซึ่งผมบอกก่อนเลยว่าผมไม่เคยจับแล้วก็ไม่เคยเจอด้วยนะครับ เพราะว่าตัวนี้ มันไม่ค่อยมีคนเล่นอะถ้าเกิด RM คนก็ไปเล่นตัวอื่น อย่างถ้าเกิด RM ผมนึกถึงผมก็ไปนึกถึงเบคแฮมซึ่งตัวฟรี trade ลุงเล่น RM ได้ แล้ว trade ลุงมัน ตำแหน่งรองก็เป็นตำแหน่งหลัก ตำแหน่งรองก็กลายจากสีเหลืองของเก่าก็จะกลายเป็นสีเขียว ซึ่งไม่มีความจำเป็นที่จะต้องหยิบแม็กมานามานมาเล่นเลยนะครับ เพราะงั้นผมให้ C แล้วกัน ส่วนใครเคยเล่นก็ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ผม C ของแม็กมานามานเนี่ยไม่ได้หมายความว่าแม็กมานามานไม่เก่งนะครับ แต่ว่าผมไม่เคยเล่นนะครับ แล้วก็มีเบคแฮมที่เป็นตัวฟรีที่ ใช้งานตำแหน่งเดียวกันได้เหมือนกันนะครับ ต่อมาครับอีวานคอโดบาโคตรเก่ง manager เก่ง Head to Head ก็เก่งนะครับคอโดบาใครไม่มียาสตัมที่โคตรเก่งในกิจที่แล้วมาเอาคอโดบากิจนี้ได้สบายเล่นได้สบายนะครับ ก็ เอาไปเลย A คอโดบา ไม่มีอะไรต้องพูดเยอะนะครับ ต่อมาแบสมาตุยดี้เหมือนโค้ชมาเกเลเล่ที่ผมเปิดได้เดะแต่ว่า ตัวนี้มีตำแหน่งรองคือไปเล่นปีกซ้ายได้ เอ้ยแบ็กซ้ายขึ้นไปสูงขนาดนั้นเลยวะเล่นแบ็กซ้ายได้นะครับ ก็ โอเค พอจะถูๆไถ่ๆได้นะใน Head to Head แต่ว่าใน Manager Mode ก็ผมคิดว่ามันก็คงจะเหมือนกับมาเกเลเล่อะเงียบๆหน่อย แย่งบอลได้น้อย ไม่ได้เหมือนกับพวก ยายาตูเล่หรือว่าวีเอล่านะครับ ก็เอาไป B แล้วกันใช้งานได้แต่ว่า Manager Mode ไม่เก่งนะครับ ต่อมาครับเพื่อนๆเป็นเลลี่คิงซึ่งตอนที่ผมไลฟ์ TikTok อยู่ในหลายคนก็จะบอกว่าเก่งมาก ซึ่งผมไม่เคยจับนะครับ แต่ว่าเคยเจอแล้ว เจอบ่อยแล้วด้วย แล้วก็รู้แล้วว่ามันเก่งจริงนะ ก็ของแท้เลยนะครับเลลี่คิงผมให้ประมาณแบบคล้ายๆกับซาลิบา ใครเคยจับซาลิบามาเลลี่คิงคล้ายๆแบบนั้นเลยนะครับ ก็ เอาไป B แล้วกัน Manager Mode อาจจะยังเฉยๆนะครับ แต่ว่า Head to Head นี่ของแท้ ต่อมาครับลีเซ่ ไม่รู้เพื่อนๆชอบกันไหม แต่ผมมาเคยจับแล้วผมรู้สึกว่าเฉยๆเหมือนกันนะ ยิ่ง Manager Mode เนี่ยแบบ เกมรุกไม่ได้เลยนะครับ เกมรับก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะ ก็เอาไปสัก B แล้วกันผมเฉยๆกับกองเอ้ยกับแบ็กซ้ายประมาณนี้นะ ต่อมาเฟไลนี่ เก่งทุกภาคตอนตั้งแต่ภาคแรก FC Mobile ยันเอากลับมาเป็นตำนานเนี่ย เก่งเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งตอนแรกนาล็อกเราก็ได้เห็นกันแล้วว่ามันเก่งขนาดไหน เก่งมากจริงๆนะครับ เฟไลนี่ซึ่งผมชอบมากส่วนตัวนะ และยิ่งกินนี้ ไม่มียาย่าไม่มี วีเอล่าแล้วด้วย เป็น112ที่เก่งมากๆ ถ้าใครแลก ยาย่าหรือว่า วิเอล่าไม่ทันเนี่ยมาเฟไลนี่ไปเล่นได้สบาย แทนได้สบายนะครับ ก็เอาไป A เลย ต่อมาครับเฟอร์ดินานด์ก็ผมรู้สึกว่าเฟอร์ดินานด์ตัวนี้ผมอาจจะคาดหวังเยอะไปหน่อย รู้สึกว่าคอร์โดบาอาจจะยังดีกว่าด้วยซ้ำนะ แต่ว่า ก็เท่าๆกันแหละ ก็ไม่รู้ใครเล่นยังไงลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับเฟอร์ดินานด์ร่างนี้ ผมก็ให้ A เหมือนเดิมนั่นแหละถึงจะไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะอาจจะยังแบบ ไม่ได้ว้าวขนาดนั้น แล้วคนก็ไม่ได้หยิบมาเล่นเยอะด้วยคนเลือกได้ก็เลือกเคียรินี่เลือกเนซ่ากันนะครับ ก็เฟอร์ดินานด์ก็ยัง A อยู่แหละ แต่คิดว่ามันก็อาจจะยังมีตัวดีกว่าอยู่เหมือนกันนะ ต่อมาบาสเตียนสวายสไตเกอร์เข้าสู่โหมด 113 ของเราแล้วสวายสไตเกอร์ผมรู้สึกว่า head to head ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเพื่อนๆแล้วก็ในแง่ของคนจับเนี่ยคนบังคับเนี่ยเล่นไม่ค่อยสนุกนะครับ ถ้าจะเก่งจริงๆเนี่ยจะไปเก่งใน Manager Mode นะลูกยิงไกลเนี่ยพอๆกับโทนี่โค้ชเลยนะครับ ก็สวายสไตเกอร์เก่ง head to head อาจจะเล่นได้นิดๆหน่อยๆ ผมว่ามันไม่ค่อยดีขนาดนั้น ส่วน Manager Mode ความเห็นส่วนตัวนะ Manager Mode เก่งกว่าเยอะเลยนะครับ ก็ถ้าใครมีบาสเซียนชอบเล่น Head to Head ก็ ลองคอมเมนต์มาแล้วกันว่า คุณชอบมันตรงไหน แต่ว่าถ้าใครชอบเล่น Manager Mode ผมก็จะแนะนำบาสเซียนนะในกิจนี้เพราะว่าเก่งจริง ๆ นะครับ เอาไป B แล้วกันนะเพื่อนๆ ต่อมาคิเอลินี่โคตรเก่งโคตรของโคตรของโคตรเก่ง ผมชอบมากนะครับจอโจคิเอลินี่เพราะฉะนั้นเอาไป A Manager ก็รับแน่น แล้วHead to Head ไม่ต้องพูดถึงเลยโคตรเก่ง โหใครมียับสตัมกิจที่แล้วแล้วมายืนกับคิเอลินี่ตอนนี้นะ เก่งมากเลยนะครับ เจาะไม่เข้านะ เอาไป A นะเพื่อนๆ ต่อมาดาวิดเบคแฮมตัวเกือบจะฟรี แต่ก็ไม่ฟรีสักทีเดียวเพราะว่าต้องใช้จิ๊กซอว์แรกนะครับ ก็ 113 เก่งมาก อย่างที่บอกตอนแม็กมานามาดว่า เบคแฮมก็เล่นได้นะครับ ใน หน้าที่นั้นแล้วก็ส่วนตัวผมเป็นคนชอบเล่นเปิดมงเบคแฮมตอบโจทย์โคตรๆนะครับ เพื่อนๆก็ใครมีเบคแฮม113 ก็เล่นได้ ส่วนตัวผมมีแค่110 ผมก็โอเคแล้วนะ เล่นสนุกแล้วนะ ก็ประมาณนี้เบคแฮมผมให้ A แล้วกันครับ ต่อมาคาฟูแบ็คขวาเก่งมาก ไม่รู้จะพูดไง คือตอนที่คาฟูเข้าเนี่ยคนอาจจะไม่ค่อยสนใจกันนะ อาจจะเห็นหลายคนที่มาคอมเมนต์ในช่องผมเขาก็บอกว่าข้ามกันนะครับ แต่ว่าคาฟูก็เป็นหนึ่งตัวที่เก่งมากๆ แบ็คขวา คาฟูทั้ง Manager ทั้ง Head to Head เล่นได้หมดเลย คาฟูใน Manager เนี่ยก็บุกบ้าเหมือนกันนะเพื่อนๆ ใช้งานได้ดีมากๆนะครับ ก็เอาไป A ต่อมาเคนนี่ดาวกิส ซ้าย 5 ขวา 5 ไม่ต้องพูดเยอะเอาไป A ก่อนเลย แล้วค่อยอธิบาย คือ Manager Mode เนี่ยมันจะเร็วมาก ถ้าเกิดหลุดเนี่ยก็คือยิงเข้าเลยนะครับ แต่ Manager ส่วนใหญ่ถ้าเกิดเวลาหลุดมันก็จะยิงเข้าบ่อยนะ ซึ่งใน Manager เนี่ยนักเตะซ้าย 5 ขวา 5 จะสำคัญมากเพราะว่ามันจะยิงได้ทุกท่าเลยนะครับ ไม่ว่าจะหมุนทางไหน ถ้านักเตะถนัดข้างเดียวเนี่ย ส่วนใหญ่ข้างไม่ถนัดมันจะไม่ค่อย ถ้าเกิดเข้าเหลี่ยมอ่ะมันจะไม่ค่อยลองส่องเท่าไหร่นะเพื่อนๆ เผื่อใครไม่รู้นะครับ ซ้าย 5 ขวา 5สำคัญกับ Manager มาก ซึ่งเคนนี่ดาวกิสคือหนึ่งในนั้น เก่งมาก นี่คือเหตุผลที่ได้ A แล้วก็ Head to Head เร็ว ยิงได้ 2 เท้าคล่องอีก ไม่ต้องพูดเยอะ ถ้าเกิดหลุดก็ยิงให้เข้าแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวจะมาโทษผมว่ามันไม่เก่งนะ เคนนี่ดาวกิสเก่งอยู่แล้วครับ เอาไป A ต่อมาเนสตาพอๆกับคีเอลินี่แต่คีเอลินี่อาจจะยังเก่งกว่าอยู่นะ ซึ่งยืนคู่กันได้ครับกองหลังอิตาลี 2 ตัวนี้มาเนี่ยโคตรเก่งเลยมาในกิจเดียวกันอีกนะเนสตาก็เอาไป A เหมือนกันครับ แน่นเหมือนกัน Manager Mode แล้วก็ Head to Head เล่นได้ดีเหมือนกันนะครับ ต่อมามาเกเลเล่นี่คือตัวที่ผมเปิดได้นะครับ ซึ่ง ก็เป็นนักเตะใน option เกมรับที่ดีมากๆ 1 คน แต่ว่าเกมรุกเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับ เพราะงั้นผมให้ B แล้วกัน เพราะว่า Manager Mode ผมก็อยากได้ตัวที่มันได้ทั้งรับทั้งรุกนะ เหมือนกับยาย่าเงี้ย เล่นเกมรับก็ได้เล่นเกมรุกก็ได้ หรือวิเอล่าผมอะ่ะมันก็ขึ้นไปยิงได้ตลอด แต่ว่า มาเกเลเล่คือเงียบมากนะครับในเกมรุก ซึ่งมันไม่ได้เด่นอยู่แล้วแหละรู้อยู่แล้ว แต่ว่า อาจจะยังไม่ขนาดนั้นนะครับ ส่วน Head to Head ในเก่งมาก ไม่ต้องพูดถึงสบายสบายเม็ดเขียวผมยังเล่นได้เลยนะ ก็เอาไป B แล้วกัน Manager ไม่เก่งนะครับ ต่อมาปีกซ้ายฮีโร่คนนี้อย่างเก่งเอเดนอาซา ผมให้เก่งมากกว่าโรนัลดินโญ่ในกิจที่แล้วอีกนะOVR เท่ากันแต่ว่าอาซานี่มาเก่งมากเลย เก่งแบบบ้าเลยอะคล่องแล้วก็เสียบอลยากด้วย ยิงก็ดี ไม่มีอะไรต้องพูดเยอะ ใครยังไม่ลองอาซา113 ไปลองดูได้นะครับ ใน Scouting Camp ก็ได้ เก่งเก่งจริงนะ เอาไป A นะครับ Manager แล้วก็ Head to Head เล่นได้สบายๆ ต่อมามาเล็กแฮมซิก ก็เก่งมากๆอยู่แล้วไม่ต้องพูดเยอะ เคยมาเป็น part ตอนกัปตันบ้างหรือว่าไงจำไม่ได้แล้ว ก็เก่งตัวนั้นยังใช้ได้อยู่เลยสำหรับผม ซึ่งมาร่างใหม่ใครอยากอัปเกรดก็เปลี่ยนได้เลยนะครับ แต่ว่าใครไม่เปลี่ยนก็เหมือนกันแฮมซิกเหมือนกันนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะแฮมซิกเก่งทุกร่าง AI ดีทุกร่าง Manager Mode ยิงไกลโคตรดีถนัด2เท้า เล่น CM ได้ด้วย ไม่มีอะไรต้องพูดเยอะ Head to Head เก่งมากอยู่แล้ว ใครเคยเล่นจะรู้ดีนะครับ ก็แฮมซิกเอาไป A มี A บวกก็จะให้ A บวกอ่ะ บอกเลย ต่อมาเอริคคันโตนาไม่ได้จับนานมาก แต่ว่าก็ยังเก่งอยู่เพราะว่าใน Manager ผมก็ยังโดนยิงอยู่นะครับ Manager Mode เอาไปก่อนเลย A ส่วน Head to Head เนี่ยอาจจะต้องแล้วแต่คนถนัดเพราะว่าคันโตนาก็ไม่ได้เป็นกองหน้าสไตล์แบบตอกแล้ววิ่งสับแล้ววิ่งอะไรขนาดนั้นนะครับ ไม่ได้เร็วขนาดนั้น แต่ว่าก็พอจะมีความเร็ว อยู่เหมือนกันแข็งตัวสูง ใครเล่นเปิดโหม่งก็อาจจะสนุกหน่อยแต่ว่า ไม่รู้คันโตนาเปิดโหม่งเก่งไหมแต่ว่า ใช้งานได้ดีในระดับหนึ่ง ซึ่งถ้าเอาไปบวกลบกับ Manager ที่ผมให้ A แล้วเนี่ย ตัวนี้ผมก็ให้ tier list A อยู่เหมือนกันนะครับ เก่งอยู่แล้วคันโตน่านะ ต่อมาแจซินโยครับ ตัวที่เก่งมากๆในกิจนี้ ผมเนี่ยให้รองจากโยฮันครับหรือว่ากูลิตเลยนะแจซินโยเนี่ยให้เป็นอันดับ 3 ตัวที่ดีที่สุดในกิจนี้เลย แจซินโยในกิจเนี่ยคือเก่งมากนะครับ แล้วก็ยิงดีเร็วคล่องคล่องมากๆ ผมโคตรชอบเลยนะเพื่อนๆเล่นสนุกจริงนะครับ ก็ตัวนี้ไม่ต้องพูดเยอะเอาไป A Manager Mode หรือว่า Head to Head เล่นได้สบาย Manager จะเก่งซะด้วยดิไม่รู้ใครเคยเจอ Manager เปล่าโคตรเก่งเลยนะครับ ต่อมาโยฮันครัฟไม่ต้องพูดเยอะเอาไป A แล้วก็ข้ามไปเลยไหมHead to Head ก็เก่งถนัด2เท้าอีกนะ แล้วก็อย่างที่ผมบอกอะ่ะกิจนี้คือแบบ 3 ตัวกูลิตโยฮันครัฟแจซินโยเนี่ยคือแบบสุดมากนะครับโยฮันครับเอาไป A ครับ ไม่ต้องพูดเยอะ Manager Head to Head อีกคนหนึ่งกูลิตเก่งอยู่แล้ว 2 เท้า และเล่นได้ตั้ง 3-4 ตำแหน่งปะถ้าจำไม่ผิดแล้วเป็นตำแหน่ง และเป็น 3 ตำแหน่งไม่พอเป็น trait ลุงพอเป็น trait ลุงปุ๊บนักเตะตำแหน่งรองก็จะไปเล่นเป็นสีเขียว จากเมื่อก่อนที่ตำแหน่งรองจะเป็นสีเหลืองและ OVR ลดตอนนี้ OVR ไม่ลดเลย เพราะว่ามันเป็น trait ลุงนะครับ ก็เล่นได้สบายๆนะครับกูลิตโอ้เสียงผมแหกแล้วก็กูลิตเล่นได้สบายๆนะครับ ก็เอาไป A Manager Mode Head to Head ยิ่ง Head to Head เอาไปยืนกองหน้านี่อย่างเก่งเลยนะครับ เร็วแข็ง แล้วก็ลูกแบบชุลมุนเงี้ยกูลิตจะได้ตลอดนะครับ ประมาณนี้แล้วกันเพื่อนๆขอเสียงผมแหบและขออภัยด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ